หลักฐานชิ้นใหม่แชทหลุดจับโตแอมไซยาไนด์โกหกคำโตล่าสุดคอตกนอนเรือนจำ หลักฐานชิ้นใหม่โผล่เพิ่มเปิดแชทลับมัดตัวแอมไซยาไนด์จับโต๊ะโกหกคำโตล่าสุดเดือดพุ่งสิบสามศพในห้าจังหวัดมีผู้รอดชีวิตวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบหก คืบหน้าคดีจับกุมแอมไซยาไนด์ผู้ต้องหาก่อเหตุวางยาผู้เสียหายหลายรายในพื้นที่ภาคกลางเพื่อหวังชิงทรัพย์ล่าสุดบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองจุดพบตารางเผยเหยื่อแอมเสียชีวิตด้วยไซยาไนด์ทั้งหมดมียอดเพิ่มเป็น สิบสาม ศพในพื้นที่ ห้า จังหวัดพบผู้รอดชีวิตหนึ่งอยู่ระหว่างสอบสวนยังเชื่อว่ามีเพิ่มอีกพร้อมกำชับให้ขยายผลอย่างเร่งด่วน ซึ่งทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวถึงความคืบหน้าในภาพรวมการสืบสวนสอบสวนทุกกรณีว่าวันนี้ผู้ที่ถูกวางยาแต่รอดชีวิตได้เดินทางเข้ามาให้ข้อมูลกับคณะทำงานแล้วอยู่ระหว่างสอบสวนรายละเอียด ด้านจำนวนผู้เสียชีวิตจนถึงขณะนี้มวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบหก พบว่ามีผู้เสียชีวิตอันต้องสงสัยว่าถูกนางแอมหรือนางสรรัตน์รังสีวิธาพรอายุ สามสิบหก ปีเท้าแชร์ในจังหวัดกาญจนบุรีวางยาไซยาไนด์สิบสาม คนในพื้นที่ ห้า จังหวัดคือ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดเพชรบุรี ในจำนวนนี้มีเพียงกรณีของนางสาวก้อยที่คดีอยู่ในความดูแลของกองบังคับการปราบปรามและมีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวน ในส่วนของหลักฐานชิ้นสำคัญที่มีการเปิดเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ออกอากาศในวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบหก ได้มีการเปิดเผยหลักฐานแชทมรณะที่สามารถระบุได้ว่าก่อนเสียชีวิตก้อยนั้นไม่ได้ไปหากิ๊กตามที่แอมอ้างโดยหลักฐานชิ้นนี้คือแชทไลน์ที่ก้อยได้ทักหาหมอดูว่าควรไปทำบุญกับแอมดีหรือไม่เพราะก้อยสงสัยว่าเพราะอะไรทำไมการไปทำบุญครั้งนี้ถึงไม่ยอมให้เปิดเผยกับใครโดยแชทไลน์ดังกล่าวนี้ได้มีการพูดคุยก่อนแก่เหตุเสียชีวิตเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นคือในวันที่ สิบสาม เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบหก ด้านพนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเกรงว่าจะไปข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงพยานหลักฐานศาลอาญาได้พิจารณาคำร้องและสอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้านจึงอนุญาตให้ฝากขังได้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวแอมหรือนางสรรัตน์เข้าทัณฑสถานหญิงกลาง